สำหรับในวันนี้นะครับผมนะเบิร์ตจะมาทำการสรุปรวมรุ่นกล้องสาย Hybrid สาย Hybrid ในที่นี้คือได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็งานวีดีโอประจำปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจะมีกล้องรุ่นไหนที่ติดเข้าชาร์ตที่นะเบิร์ตได้ทำการรวบรวมมานั้นนะครับผม ต้องมาติดตามกันณบัดนี้ กล้อง Hybrid สองพันยี่สิบสาม ที่นะเบิร์ตจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆ รุ่นแรกนะครับผมนั่นก็คือ fujifilm เอ็กซ์ เอช สอง เอส นะครับผมนะสำหรับ fujifilm นะครับผมต้องยอมรับเลยว่าภาพลักษณ์เดิมๆนะครับผมเขายังติดภาพของความเป็นกล้องสายภาพนิ่ง ซึ่งอันนี้ปฏิเสธไม่ได้ แต่ในยุคโซเชียลในปัจจุบันแบบนี้นะครับผมกล้องทุกรุ่นนะครับจะต้องมีฟีเจอร์ วี โอ ติดเอาไว้ด้วยเช่นกัน ซึ่ง เอ็กซ์ เอช สอง เอส นั้นเรียกได้ว่าพลิกหน้าวงการของทางฟูจิ ครั้งใหญ่ด้วยกันนั่นเองนะครับผม อย่างแรกเลยก็คือเซนเซอร์ เป็นกล้อง fujifilm นะครับที่เป็นในตระกูล X Series นะ ใช้เซนเซอร์แบบ Stack CMOS เป็นครั้งแรก นอกเหนือจากเรื่องเซนเซอร์นะครับผม ระบบโฟกัส ทางฟูจิได้เคลมไว้ว่ากล้องใน New Gen ต่อจากนี้นะครับผมจะได้ยกเครื่องโฟกัสขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ซึ่ง เอ็กซ์ เอช สอง เอส ก็เป็นรุ่นแรกที่มีการยกเครื่องขึ้นมา มีการใส่ในส่วนตัว tracking นะครับผม โดยที่ว่า tracking ของใน Fuji เดิมๆจะมีแค่ Face Detection กับ ไอ เอ เอฟ นะ ส่วนถ้าเป็นใน เอ็กซ์ เอช สอง เอส ก็จะมีในส่วนตัว Plane Train Animal เข้ามาให้ใช้งานด้วยเช่นกัน เรื่องงาน วี โอ ก็ไม่แพ้กัน ได้รองรับในส่วนตัว วี โอ ในระดับ หก เค แล้วก็ โฟร์ เค มาให้ใช้งานด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมนะ ทีนี้จากการเปิดตัวมาของตัว เอ็กซ์ เอช สอง เอส เนี่ยนะครับเขาไม่ได้เปิดตัวมาแค่กล้องรุ่นเดียว เขาก็ยังมีกล้องอีกหนึ่งรุ่นที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นฝาแฝดคลานกันออกมานะครับผม นั่นก็คือ เอ็กซ์ เอช สอง คือ สอง เอส นะครับผมจะใช้เซ็นเซอร์ Stack CMOS นะครับผม ส่วนถ้าเป็น เอ็กซ์ เอช สอง นะครับผมจะใช้เซ็นเซอร์ X-Trans CMOS แบบ High Res นะครับผม ความละเอียดจะแตกต่างกัน เอ็กซ์ เอช สอง จะได้เซ็นเซอร์ความละเอียดถึง สี่สิบ ล้านด้วยกัน เขาก็ยังมีฟีเจอร์ที่อำนวยความสะดวกสำหรับงานภาพนิ่งโดยเฉพาะอย่างตัว Pixel Shift นะครับ จาก สี่สิบ ล้านมันสามารถที่จะขยายไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านได้ด้วยกันนั่นเอง แต่ฟีเจอร์นี้นะครับผมนะจะต้องนำไฟล์นะครับผมไปทำการ process เพิ่มเติมในโปรแกรมเฉพาะทางของทาง Fuji ด้วยนะ ฟีเจอร์ วี โอ ก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันนะครับผมเขาก็มีฟีเจอร์ วี โอ ในระดับ แปด เค มาให้ใช้งานด้วยเช่นกัน กล้องสาย Hybrid ที่นเบิร์ตจะขอแนะนำเพิ่มเติมนะครับผมนะก็จะมาเป็นแบบแพ็คคู่เหมือนกับทาง fujifilm เลยนั่นคือทาง Panasonic อย่าง Lumix เอส ไฟว์ Mark ทู เป็นครั้งแรกของกล้อง Panasonic ที่มีการเปลี่ยนมาใช้ระบบโฟกัสแบบ Phase Detection นะครับผมหรืออาจจะบอกได้ว่าเป็นการใช้ระบบโฟกัสแบบ Hybrid เป็นครั้งแรกเหมือนกับค่ายอื่นในปัจจุบันงานภาพนิ่งนะครับผมนะถือว่าเป็นกล้อง Full Frame นะครับผมที่ในระดับราคาไม่ใช่เหมือนกับว่าพวก Flagship นะครับผม สามารถที่จะใช้ในส่วนตัวโหมด Pixel Shift หรือโหมด High Res Shot ได้เหมือนกันนะครับผมนะซึ่งคุณจ่ายแค่ราคาเท่า เอส ห้า ทู คุณได้ใช้ High Res แล้วนั่นเองนะครับผมนะนอกเหนือจากฟีเจอร์ภาพนิ่งอย่างตัว High Res แล้วนะงาน วี โอ ถ้าพูดถึง วี โอ Panasonic ไม่น้อยหน้าค่ายอื่นอย่างแน่นอนนะครับผมพวก วี โอ โฟร์ เค นะครับผมนะหรือพวกแบบ วี โอ ที่ไปทางในส่วนของตัว Cinema นะครับผมเรียกได้ว่าจัดเต็มมาให้ใช้งานไม่แพ้กันนะครับผมนะแต่แค่ว่ามันจะมีแค่ฟีเจอร์บางอย่างนะครับผมที่อาจจะ โดนเขาเรียกว่า ต้องไปใช้งานเพิ่มเติมในกล้องรุ่นอื่นๆ อย่างเช่นตัว Lumix เอส ไฟว์ Mark ทู เอส ที่เปิดตัวออกมาพร้อมกับเขานะครับผมฟีเจอร์บางอย่างนะครับผมนะ มันใช้ได้แต่ว่าได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ถ้าคุณอยากได้แบบเต็มๆแบบ วี โอ แบบจ๋าๆนะครับผมคุณมาใช้บริการ เอส ห้า ทู เอ็กซ์ ได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมยอมรับเลยว่ามีความหล่อเหลาในลักษณะที่แบบว่าเป็นทรงสีดำทั้งตัวนะครับผมซึ่งดอกบอกได้เลยว่าเป็นกล้องรุ่นแรกจากทาง Panasonic นะครับผมที่ใช้เฉดสีดำทั้งตัวเลยนะครับผมและเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ต้องบอกเลยว่าเป็นกล้อง Hybrid ของทางพานาภายในปีนี้นะครับผมที่วิดีโอจัดเต็มที่สุดเท่าที่ Panasonic เคยใส่มา โดยที่ว่าไม่ได้ตัดฟีเจอร์ภาพนิ่งออกไปแต่อย่างใดนะครับผมในส่วนตัว เอส ไฟว์ Mark ทู เอ็กซ์ ตรงนี้ ที่นาเบิร์ดได้เกริ่นมาทั้ง สี่ รุ่นตรงนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Fujifilm เอ็กซ์ เอช สอง เอส เอ็กซ์ เอช สอง นะครับ Panasonic Lumix เอส ไฟว์ Mark ทู Lumix เอส ไฟว์ Mark ทู เอส ล้วนแล้วนะครับผมได้ผ่านการรีวิวจากทางพวกเราชาว Zoom Camera นะครับผมนะถ้าใครยังมีข้อสงสัยหรือแบบว่ามีคำถามนะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปดู Full Review ได้ในช่องทาง YouTube ของ Zoom Camera นะครับผมนะครับที่สำคัญดูแล้วนะครับผมอย่าลืมฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Zoom Camera ด้วยนะครับผมนะอีกแค่ไม่กี่ sub นะครับผมนะก็ใกล้จะถึงหลัก เก้าหมื่น sub แล้วทีมงานก็อยากให้ได้ถึง หนึ่งแสน sub ไวๆนะครับผมถ้าอยากให้พวกเราผลิตคลิปออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็ฝากกดแล้วก็เป็นกำลังใจกับทีมงานของ Zoom Camera ด้วยนะครับผมนะกล้องรุ่นถัดไปนั่นก็คือ Nikon ซี เอฟ หรือ แซด เอฟ ที่หลายๆคนเรียกกันนั่นเองนะครับกล้องรุ่นนี้นะครับผมความพิเศษที่มันต้องติดชาร์จเข้ามานะครับผมนอกเหนือจากความเป็นกล้องสาย Hybrid แล้ว เป็นกล้อง mirrorless full frame ทรงเรโทรในปีนี้ที่อาจจะบอกเลยว่าหล่อที่สุดในปีนี้เลยนะครับผมบางคนบอกว่าหุ้ยหล่อๆแบบนี้ฟีเจอร์เขาอาจจะไม่ได้เน้นนะเบิร์ดกล้าพูดเลยว่าเขาเน้นหนักหนักมากนะครับผมเอาอย่างเช่นภาพนิ่งภาพนิ่งเขามี Hi-Res Shot ให้ใช้เช่นกันหรือระบบโฟกัสบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยหน้าตาหล่อๆแบบนี้ไม่ค่อยเน้นใช้งานนะครับผมบอกเลยว่าคุณคิดผิดเพราะระบบโฟกัสของ Nikon แซด เอฟ นะครับผมยกเครื่องมาจากตัว Nikon แซด แปด เพราะฉะนั้นนะครับผมหายคาใจได้เลยว่า แซด เอฟ รุ่นนี้บางคนอาจจะบอกแค่ว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นแค่ซื้อมาเป็น prop สวยๆห้อยคอไม่เน้นถ่ายไม่เน้นใช้งานนะครับผมเมื่อพูดถึง Nikon แล้วจะต้องมีของค่าย Canon อย่างแน่นอนนั่นก็คือตัว Canon อี โอ เอส อาร์ ซิก Mark ทู ทุกเทคโนโลยีที่เคยถูกบรรจุอยู่ใน อี โอ เอส อาร์ สาม นะครับผมแน่นอนคุณได้เห็นอยู่ใน อี โอ เอส อาร์ ซิก อย่างแน่นอนนะครับผมนะทั้งไฟล์ภาพนิ่งนะครับผมนะหรือจะเป็นงาน วี โอ ซึ่งงาน วี โอ นะครับผมในช่วงหลังๆมายอมรับเลยว่าทาง Canon เองก็เริ่มที่จะจับทางของตัวเองได้แล้วว่าเฮ้ยฉันจะต้องเริ่มตีตื้นในด้านงาน วี โอ ให้เทียบเท่ากับคู่แข่งในปัจจุบันนั่นเองนะครับผมนะรวมไปถึงเรื่อง skin tone อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าคนที่ซื้อ Canon ส่วนมากนะครับผมยังติดภาพลักษณ์ของความเป็น skin tone ของทาง Canon ไว้ได้อย่างเหนียวแน่นนะครับผมนะประกอบกับว่าในปัจจุบันนะครับผมเลนในตระกูล อาร์ เอฟ Mount นะครับผมมีตัวเลือกค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับผม ตั้งแต่ช่วง Wide Normal Tele นะครับผม Super Tele นะหรือจะเป็นเลนส์ fix ที่มีทั้งเกรดในระดับราคาต่างๆนะครับผมแล้วก็มีตั้งแต่ f หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดแปด นะครับผมนะเรียกได้ว่าคุณมี budget เท่าไหร่นะครับผมคุณก็ช้อปปิ้งได้ตามสะดวกตาม budget ของคุณได้เลยนะครับผมสำหรับตัว อี โอ เอส อาร์ ซิก Mark ทู ในส่วนนี้สำหรับ Sony นะครับผมกล้องสาย Hybrid ในงบ แปดหมื่น ที่ติด top ที่นเบิร์ดหยิบเข้ามาในคลิปในวันนี้นะครับผมรุ่นแรกนะ Sony เอ เจ็ด ซี Mark ทู รุ่นนี้นะครับผมณวันที่นเบิร์ดได้อัดคลิปเชื่อว่าหลายๆท่านได้จับจองเป็นเจ้าของกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองรวมไปถึงนะครับผมคลิปรีวิวที่ทางทีมงานของเราได้ทำการรีวิวออกไปเชื่อว่าน่าจะปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับตามไปดูพวกเราได้นะ เอ เจ็ด ซี ทู นะครับผมถือว่าเป็นกล้องใน generation ที่สองต่อจากตัว Sony เอ เจ็ด ซี รุ่นแรกซึ่ง เอ เจ็ด ซี รุ่นแรกนะเบิร์ดได้เป็นคนรีวิวเอาไว้ จุดเด่นของเขานะครับผมนะความเล็กความกระทัดรัด และก็ความเป็นทรง rangefinder และก็เป็นเซ็นเซอร์ full frame ที่เรียกได้ว่าณปัจจุบันยังหาใครที่มีน้ำหนักได้เทียบเท่าหรือเบากว่าเขานะครับผมได้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมและพวกฟีเจอร์ต่างๆนะครับผมถึงแม้ว่าเขาจะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กกระทัดรัด แต่ฟีเจอร์นะครับผมเขาก็ยังใส่มาให้ไม่ได้แบบว่า กักกักอะไรแบบนั้นยังยังใส่มาให้อยู่เช่นกันนะครับผมทั้งงานภาพนิ่งทั้งงานวิดีโอ จอ flip ข้างนะครับผมยังใส่มาให้ครบครันนั่นเอง รวมไปถึงฟีเจอร์ที่เรียกได้ว่าถ้าใครใช้ Sony ใน gen ปัจจุบันนะครับผมก็อาจจะชื่นชอบกันนั่นคือในส่วนของตัวโปรไฟล์สีนะครับผมซึ่งคุณสามารถที่จะไปปรับแต่งโปรไฟล์สีตามแต่ที่ตัวเองต้องการได้ด้วยเช่นกัน และมันสามารถใช้งานได้ทั้งภาพนิ่งและก็งานวิดีโอนะครับผมส่วนถ้าเป็นงานวิดีโอนะครับผมคุณจะใช้โปรไฟล์สีแบบปกติก็ได้ หรือคุณจะใช้โปรไฟล์สีแบบเป็นพวก cinema ก็สามารถใช้งานได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นความ Hybrid ที่ลงตัวในขณะที่กระทัดรัดนั่นเองนะครับผมนะเมื่อพูดถึง Sony เอ เจ็ด ซี ทู แล้วนะครับผมกล้องขาประจำที่เป็น Talk of the Town และจะต้องโดนพูดเทียบกันอยู่ สอง รุ่นประจำนะครับผมนั่นคือ Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ โอเคแหละว่ามันเปิดตัวมาก่อนตัว Sony เอ เจ็ด ซี Mark ทู นะครับผมแต่ในปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่า ยังเป็นกล้องที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ส่วนหนึ่งคือด้วยความมันเป็นทรง เอส แอล อาร์ ด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็การจับถือที่ มีความถนัดมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับผมนะซึ่งถ้าใครเคยใช้ Sony เอ เจ็ด สาม มาก่อนนะครับผมและมีการอัปเกรดมาตัว เอ เจ็ด Mark โฟร์ ยอมรับเลยว่า performance ในด้านต่างๆ ถือว่ามีการ ก้าวกระโดดขึ้นมาพอสมควรเช่นกันนะครับผมเอาที่เห็นได้อย่างเด่นชัดเลยนะเซนเซอร์ตัวเดิม ยี่สิบสี่ ตัวใหม่ สามสิบสาม นะครับผมจอ เอ เจ็ด สาม เป็นจอ tilt เอ เจ็ด Mark โฟร์ เป็นจอ flip ข้าง เอาแค่ สอง อย่างนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ตัดสินใจได้แล้วนะครับผมนะประกอบกับว่าเลนในระบบ e-mount ในปัจจุบันนะครับผมมีให้เลือกแบบว่าครบครันเรียกได้ว่าสารพัดช่วงเลยดีกว่านะครับผมยังไม่นับว่าเลน e-mount ของที่บอกว่าเป็นของทาง Sony เอง และเลน e-mount ที่เป็นของ Third Party ทั้ง Tamron Sigma Viltrox นะครับผมเรียกได้ว่าคุณ ซื้อแค่ Sony เอ เจ็ด โฟร์ เนี่ยคุณช้อปปิ้งเลยได้กระจุยกระจายเลยอยู่ที่ว่าคุณจะมีbudget เหลืออยู่เท่าไหร่ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมนะทีนี้นอกเหนือจาก เอ เจ็ด ซี ทู เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะครับผม กล้องอีกหนึ่งรุ่นของทาง Sony ที่ถ้าใครเป็นสายวิดีโอหรือสาย vlog นะครับผมติดแน่นอนรุ่นนี้ต้องติดเข้ามานะครับผมนั่นก็คือ Sony แซด วี อี วัน นะครับผม อี วัน นะครับผมอย่าจำสับสนกับ อี สิบ อี สิบ เป็นระดับ Entry ที่เป็นตัวคูณ ส่วน อี วัน เป็นในระดับกึ่งๆ จะเป็นในส่วนตัว High End แล้วก็เป็น Flagship ของทางฝั่ง Sony อี วัน ไปแล้วนั่นเองนะครับผมนะจุดเด่นของเขานะครับผมออกแบบเป็นทรงต้องบอกว่าเหมือนทรง rangefinder นะครับผมแต่เขาจะไม่มีช่องมองภาพนะครับผมนะ มีความเล็กกระทัดรัดนะครับผมแม้ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ full frame นะครับผมนะจุดเด่นของเขานะครับผมเกิดมาเพื่อสายวิดีโอสายทำ vlog สายทำไลฟ์หรือเรียกง่ายๆว่าใครที่เป็น ช่างภาพสายยูทูบเบอร์สาย vlogger นะครับผมหรือสาย beauty คุณได้ใช้บริการกล้องรุ่นนี้อย่างแน่นอนนะครับผมนะส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเขามีฟีเจอร์ที่ สายออนไลน์น่าจะต้องได้ใช้งานอย่างเช่นตัว Product Showcase นะครับผมหรือเรียกง่ายๆว่ายกของขึ้นมาโฟกัสของอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมนะหรือจะเป็นฟีเจอร์ในการ tracking ใบหน้าโดยที่ว่าตัวกล้องตั้งกล้องอยู่เฉยๆแต่มัน pan ตามที่เราเดินนั่นเองนะครับผมถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ถ้าใครเป็นกล้องที่คอยเดินเดินถ่ายบุคคลอยู่แล้วนะครับผมคุณได้ใช้ฟีเจอร์นี้อย่างแน่นอนนะครับผมงาน วี โอ ก็จัดเต็มไม่แพ้กันนะครับผมนะส่วนงานภาพนิ่งก็ถ่ายได้ในประมาณหนึ่งนะครับผมนะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า อี วัน เขาเน้นหนักงานวิดีโอนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเอาไปใช้งานนะครับผมก็ต้องดูให้เข้ากับงานของเราด้วยแต่ถ้าใครเป็นสายคอนเทนต์อยู่แล้วนะครับผมด้วยเพราะเป็นคอนเทนต์ที่มุ่งไปทาง YouTube หรือทาง วี โอ แบบจ๋าๆนะครับผม อี สิบ ไม่ทำให้คุณคุณผิดหวังอย่างแน่นอน เป็นไงกันบ้างครับสำหรับกล้องสาย Hybrid ที่นาเบิร์ดได้รวบรวมมาให้กับเพื่อนได้ดูกันในงบ แปดหมื่น บาท มีรุ่นไหนบ้างที่เข้าแก๊ปที่เพื่อนๆได้เล็งๆกันเอาไว้ หรือมีรุ่นไหนบ้างที่เพื่อนๆได้ใช้งานกันอยู่ ลองคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกัน ซึ่งกล้องที่นาเบิร์ดได้รวบรวมมาตรงนี้นะครับผมต้องยอมรับเลยว่าเป็นกล้องที่น่าจะรันวงการตั้งแต่ปีนี้แล้วก็ไปยังปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยว่ากล้องที่นาเบิร์ด ไล่ทุกรุ่นมาณวันนี้ดีทุกรุ่นนะครับผมนะอาจจะแตกต่างกันในแง่ของตัวฟีเจอร์แล้วก็สเปคในบางอย่างนะครับผมแต่ต้องบอกเลยว่าใครที่เอาไปใช้งานนะครับผมคุณได้งานอย่างแน่นอนอยู่ที่ว่างานที่เพื่อนๆเอาไปใช้งานนะครับผมนะ กล้องมันพร้อมที่จะตอบสนองกับงานที่เราถ่ายเนี่ยมากน้อยแค่ไหนด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมนะ สำหรับในคลิปในวันนี้นะครับผมนะก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะในคลิปถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับผมก็อย่าลืมติดตามพวกเราได้ในช่องทาง YouTube ของ ZoomCamera นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม สวัสดีครับ